เพราะงั้นคนเราจะเกิดมาเกิดแก่เจ็บตายมามีชีวิต แล้วก็ยึดมั่นถือมั่น ถือเป็นโลกธรรม มีชีวิตก็เป็นหลงอยู่กับลาภยศสรรเสริญโลกียสุขนั่นนะ มันเอาชีวิตชีวิตไปทิ้งเปล่า นะเอาชีวิตไปทิ้งเปล่า อยู่ก็เท่านั้นนะ มันต้องมาเรียนรู้กันจริงๆไม่ต้องไปแบก แบกลาภ แบกยศ แบกสรรเสริญ ไอ้คนแบกสรรเสริญเนี่ย มันน่าเห็นใจนะเพราะเขาไม่รู้ตัวเขาง่ายๆเขาติดสรรเสริญเนี่ย และยิ่งสุขแล้วยิ่งเนียนใหญ่เลยโลกียสุขเคหสิตะสุขเนี่ย เนียนไม่รู้สุขหรอกเพราะสุขจึงเป็นเรื่องที่โอ้โห ทุกข์กับสุขเป็นอันเดียวกัน เขาก็เป็นยึดสุขเราเป็นทุกข์ทุกข์เป็นสุข เพราะมันไม่มันมันมันเป็นเรื่องเดียวกันเลยซึ่งยากที่จะเข้าใจ คนที่ไปเข้าใจ ทุกข์ว่าเป็นสุข ไปยึดทุกข์ก็ยึดสุขไปยึดสุขก็ยึดทุกข์ เพราะฉะนั้น จึงเป็นความวิปลาสชนิดหนึ่ง คู่หนึ่งที่เรียกว่า ไปยึดทุกข์มาเป็นสุข วิปลาสข้อหนึ่ง มันไม่มีหรอกสุข สุขเป็นภาษาพยัญชนะพูดอารมณ์หลอก ที่จริงอาการที่เกิดปฏิกิริยาขึ้นมาในตัวเองเนี่ยมันเป็นทุกข์ทั้งสิ้นทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป ทุกข์คืออะไรทุกข์คือสิ่งที่ตั้งอยู่ทนอยู่ไม่ได้ มันจะเปลี่ยนแปลไปเรื่อยทุกข์เนี่ย เดี๋ยวก็แปลเป็นสุข เดี๋ยวก็แปลเป็นทุกข์ทุกข์มากทุกข์น้อยทุกข์หนักหนักหนาหนาโง่หนักก็ทุกข์หนัก นะ คนที่ไปหลงเอาลาภแล้วก็เป็นสุข มีลาภเยอะๆโอ้เป็นสุข นะคนหลงยศ เป็นสุข มียศมีบั้งมีเบอร์มีตำแหน่งมีหน้าที่อะไรโอ้โห ก็เอาหลงเป็นสุข คนหลงสรรเสริญเยินยอยกย่องไปเป็นสุข เนียนลงไปในตัวเองนะเป็นสุข มากน้อยจากลาภยศสรรเสริญอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ใช่เรื่องง่าย นะกว่าจะมาเรียนรู้แล้วปะโถเอ้ยสิ่งเหล่านี้ อ่า แล้วอย่าไปหลงไหลได้ปลื้มอะไรกับมันเลย อัตตสมณะอัตตสมนัตโสอะไร
ปลื้ม
อะ
อัตอัตตะ
อะ
อัตตะ
อัตตมนตา
โสมนัสสา
โสมนัสสา
ปลื้มเป็นปลื้ม
นะ
เป็นปลื้มใช่ไหมที่แปล
ปลื้มนะอัตตสมนัตอัตตมนัสโสมนัสสา อ่าไม่หลงยึด ซึ่งพูดไปก็เป็นพยัญชนะ ถ้ามันเข้าใจ พฤติการสภาวะธรรมไม่ได้ ขออภัยและขอพูดชัดๆ อย่างท่านประยุทธ์ประยุทธ์โตเนี่ย ท่านมาเรียนรู้สภาวะธรรมซะให้ดีความรู้ของท่านมันมากเกินที่จะมาปฏิบัติบรรลุอรหันต์ได้ไม่รู้กี่ล้านเที่ยวแล้ว ความรู้ของท่านนะเยอะ แต่ท่านไม่ไม่ไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้มาเรียนรู้สภาวะ ท่านก็เลยยังติดอยู่อย่างนั้นนะไม่งั้นท่านจะออกมาสอนอย่างอาตมาท่านจะไม่ไปหลงติดอยู่กับเถรสมาคมอย่างนั้นนะ ไม่ต้องไปอาศัยเถรสมาคมให้ มอบตนอยู่ในทางผิดเลย มอบตนอยู่ในทางผิดนี่ยังไม่หมดอาชีวะข้อหนึ่งนะ อาตมา ยกฐานะให้ท่านว่าเข้าใจตนแล้ว แล้วท่านก็ไม่มีกิเลสที่จะไปติดยึดพวกนี้แล้วแต่ท่านยังมอบตนอยู่ในทางผิดยังอยู่กับเถรสมาคม มันยังไม่พ้นอาชีวะข้อที่สี่
มิจฉาอาชีวะ
มิจฉาอาชีวะข้อที่สี่ ท่านไม่เข้าใจสภาวะพวกนี้ท่านเข้าใจท่านจะไม่อยู่ แต่ท่านไม่เข้าใจเพราะอาตมาเปรียบเทียบอย่าว่าแต่ไปอยู่ในตำแหน่งใดหนึ่งของเถรสมาคมพระพุทธเจ้ามีตำแหน่งพระพุทธอยู่ในตำแหน่งพระเจ้าแผ่นดินนะ ท่านยังไม่เอาเลยท่านยังออกมาทิ้งหมดเลย เดินพระบาทเปล่าสอนธรรมะ อย่างเดียว ไม่เอาเลยลาภยศสรรเสริญโลกีสุขทรัพย์สลิงคารไม่เอาทั้งนั้น มาสอนธรรมะนี่อยู่ให้ ประชาชนเลี้ยงไว้ เห็นไหมว่าท่านไม่รู้สภาวะธรรมเลยท่านติดจมอยู่นั่นนะ ไม่ใช่แต่แค่เถรสมาคมติดตำรา ติดพยัญชนะติดภาษาความรู้โอ้โหอะไรก็น่ารู้อะไรก็น่ารู้รู้ไปหมด เป็นปทปรมะบุคคลขออภัยวันนี้เอาหนักหน่อย รู้พระพุทธพจน์ก็มากปทัปปรมบุคคลนี่ ท่องจำอยู่ได้ก็มาก สอนผู้อื่นอยู่ก็มาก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  แต่ตัวเองไม่บรรลุธรรมเลย นี่คือปทปรมะบุคคลแล้วมันได้ แก่ใครคือใครท่านประยุทธ์ประยุทธ์โต เอาแรงหน่อยขออภัยนะ ขออภัยท่านจริงๆตัวท่านเป็นพันเตท่านบวชก่อนท่าน อาตมาจะต้องขอคารวะ นานๆที ไม่เหมือนท่านมหาบัวบ่อยๆ แต่ท่านประยุทธ์นี่นานๆที
ทำไมพ่อท่านถึงกล้า
ฮะ
ทำไมพ่อท่านถึงกล้าแสดงความ
มีความจริง มีความจริงและมีความจริงใจเพราะอาตมาไม่ได้ปรารถนาร้ายต่อท่าน ความจริงใจและมีความจริงว่าอาตมาพูดสิ่งเหล่านี้เป็นความจริง
ครับเป็นความจริงที่นำความเจริญให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เป็นสิ่งที่ไม่เช่นนั้นมันเหมือนคนใจดำเหมือนกัน ทำไมไม่บอกท่านมั่งล่ะไม่เตือนท่านไม่มีใครกล้าเตือนท่านนะอาตมาก็เกรงใจเกรงใจ นี่เตือนเรื่องนี้ก็ถือว่าอาตมากล้าไม่ใช่เล่นแล้วนะเนี่ย
และจะมี
แต่จริงก็กล้าอยู่ไม่ได้กลัวอะไรหรอกแต่ว่า เอานะ ไป ว่าท่านบ่อยๆนักท่านก็จะ เมินหมางเลยไม่ฟังไม่อะไรเลยตีทิ้งเลยมันไม่คบกันเลยไม่ดี ก็นานๆที เพราะท่านก็เป็นผู้ที่มีปฏิภาณไหวพริบเยอะอยู่พอสมควร เอาพอสำหรับท่านประยุทธ์ประยุทธ์โต นะ ก็ขอสรุปเหลือเวลาอีกเล็กน้อยเนี่ยว่า อาตมาเกิดมาชาตินี้มาเอาธรรมะพระพุทธเจ้าเข้ามาเปิดเผย มารื้อฟื้นโลกุตระขึ้นมาจนกระทั่งทำให้ คนรับรู้ ฟื้น โลกุตรธรรมขึ้นมาได้ จนกระทั่งเกิดโลกุตรธรรม เป็นคำรวมโลกุตรธรรมเป็นคำใหญ่ว่าเป็นธรรมะขั้นโลกุตระ ปฏิบัติได้มรรคได้ผล ด้วยเป็นอริยธรรมหรือเป็นโลกุตรธรรม เนี่ยมาเป็นโสดาสกิทานาคาอรหันต์กันอยู่ใน สังคมชาวโศกเนี่ย ซึ่งอาตมาบอกว่าสังคมชาวโศกนี่คือสังคมอาริยบุคคล คนที่เขาไม่มีภูมิไม่มีความรู้เขาไม่เชื่อหรอก นู่นเขาไปเชื่อว่าสังคมของมหาบัวนู่นเป็นพระอรหันต์กัน แต่มหาบัวไม่มีชุมชนนะไม่มีชุมชนเป็น โสดาสกิทานาคาอะไรขนาดไม่มีแม้แต่ในพระท่านก็แจกกันไม่ได้ว่าใครเป็นโสดาสกิทานาคาอรหันต์ ท่านไม่มีสมณะสี่เหล่าหรอก แต่ของเรานี่แจกแจงกันได้ อันนี้ก็เป็นความต่าง และยืนยืนยันกันได้ด้วย แต่ละบุคคลเนี่ยพุนแต่ละคน จะปฏิญาณตนว่าเป็นโสดาปฏิญาณตนว่าเป็นสกิทาเป็นอนาคาเป็นอรหันต์ไม่แม่น ยังไม่แม่นยังไม่กล้ายังไม่ชัดเจนยังไม่ยืนยันให้แก่ตัวเองได้ ก็เถอะ คุณก็ยังพอรู้ว่า เออโสดาเนี่ยเนาะ มีหลักเกณฑ์ว่าโสดาประมาณไหนเออรู้จักสักกายะพ้นจากสักกายะ ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาประมาณศีลห้า เออเราเอาศีลห้ามาเป็นเครื่องตรวจสอบ แล้วจิตของเราก็ เป็นปกตินะ ก็เรื่องสัตว์เรื่องของ สัตว์เราก็ไม่มีจิตเอ็นดูเป็นเพื่อนทุกข์ หวังประโยชน์เพื่อกันอยู่ มีข้าวมีของ เราก็ไม่ทุจริตแล้ว นะข้าวของ ไม่ของเขาก็ของเขาของเราของเราถือวิสาสะกันบ้างก็ระมัดระวัง มีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็ สังวรระวังใครยิ่งเป็นอนาคามีสบาย รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็สบายแล้วไม่มี เรื่องที่จะทุกข์สุขก็เป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสละ ก็เป็นอนาคามีจริง ยิ่งหมดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เรื่องเกี่ยวกับสัตว์ก็อยู่ด้วยกันสบายเข้าของก็ไม่มีทุจริตรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็ไม่มีกิเลสอะไรเลย นะ เข้าใจหมด หลุดพ้น อย่างน้อยก็อนาคามีขึ้นไป เหลือเศษที่คุณสรุปไม่ได้เท่านั้นที่จะเป็นอรหันต์ ที่อาตมาพูดแล้วพูดอีกว่ามันพวกเรานี่เป็นอรหันต์แต่มันสรุปไม่เป็น สรุปไม่ลง ถ้าสรุปลงเป็นอรหันต์กันเยอะแล้วไม่ใช่เล่นเล่น อรหันต์ก็มีขั้นตอนเหมือนกัน